สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีทุกท่านทุกคนทุกคนครับ วันนี้ดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวคมอีสานพาม่วนครับ วันนี้พาพี่พาน้องมาหากิน อ่าชิคเก้าเช่นเคยครับช่องนี้ก็เป็นช่องแบบว่า วิธีการหาอยู่หากินวิธีอีสานเนี่ยนะครับ ผม ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผม วันนี้กับพาพี่น้องครับช่วงฤดูฝนนะครับ วันนี้เฮาสิพาพี่น้องมาหาของอยู่ของกินอาหารจากธรรมชาติครับพี่น้อง เดี๋ยวไปหาอย่างนั้นติดตามรับชมกันครับผม นี่แหละครับผม วิธีการหาอยู่หากินครับ อาหารในธรรมชาตินะครับ เขามาหาให้สิเลยพี่น้อง นี่ ครับ อันนี้สิ่งที่เรามาหาก็อยู่จะอยู่แบบนี้ครับ โอ้นี่พี่น้องครับเจอแล้วนี่ นี่นี่นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ครับ นี่วันนี้เรามาหาเห็ดครับผม อันนี้เป็นจีเห็ดไข่ครับ เห็ดไข่เล็กเห็ดไข่หน่อย ดอกเล็กๆจุ่มเล็กๆเราก็บเอาครับ เราก็หาไปเรื่อยๆนะพี่น้อง พวกนี้นะฝนเหลือเห็ดกำลังออกครับ โอ้ครับ โอ้รู้สึกว่า โอ้เยอะเลยครับนี่ นี่ครับ จุ่มจีเล็กๆนะครับโอ้ครับผมครับ พี่น้องไป มาหาไปเรื่อยๆครับ ให้ชีวิตบ้านๆนะครับไปที่แบบบ้านๆช่องกับช่องแบบบ้านๆนี่แหละพี่น้องครับผม คลิปนี้ก็จะแบบเป็น อ่าเลี้ยวๆไปเลยครับไม่มีการตัดต่อนะครับ นี่เอาแบบเลี้ยวๆไปเลย หาเจอก็เจอหาได้ก็ได้นะครับมื้อนี้ ที่พาพี่น้องสุผู้สุคนไปหากันครับ มื้อนี้เฮาสิมัน หรือบ่นะครับจะจะจะเจอหรือไม่นะครับ ดอกใหญ่ๆพี่น้องได้เบิ่งกันเนาะ หาไปครับอันนี้จะเป็นบริเวณอ่า คูหนองครับผมเป็นเป็นสระน้ำครับ สระน้ำที่เขาขุดลอกขึ้นมานะครับ ก็จะเกิดเห็ดครับ หาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เอาแบบเรียวๆไปเลย เจอก็เจอไม่เจอก็ไม่รู้ยัง <laughs> นะครับ หาไปเลยหาสิแหละพี่น้อง กับไทยเนี่ยลาวเนี่ยปนกันแล้วเนาะ <laughs> นะครับ โอ้ไทยหลายก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยบอกภาษากลางหลายก็บ่ได้ มันบ่ถนัด นี่หาไปเสียพี่น้อง ก็เดินไปเดี๋ยวดูตามบริเวณพื้นไปเรื่อยๆนะครับ การหาเห็ดก็ต้อง อ่าดูที่พื้นเนาะ หาเห็ดไปด้วยก็ เอ่อระวังอะไรต่างๆเนาะ ถ้าเจอเขาเจออะไรที่แปลกๆครับ มันเป็นว่าเขาสิ เดินย่างกุ้งๆไปที่พี่น้องนะครับต้องระวังตัวเองด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งจะเริ่มออกครับอยู่บ้านผมก็กำลังจะเริ่ม อ่าออกแล้วนะครับ แต่ที่จริงแล้วประมาณนี้ก็น่าน่าจะ อ่าออกตั้งนานแล้วเนาะเห็ดนะครับ นี่ครับพี่น้อง ไปวิธีธรรมชาติเนาะ ผ่าปิ้นหัวไล่ตาเนี่ยขอโทษขออภัยนะครับผม พี่น้องครับ ตามชมไปเรื่อยๆครับ นะครับตอนนี้เราอยู่อีกหนึ่งที่นะครับ ในการอาเห็ดนะครับเมื่อกี้เราอยู่ อ่า อยู่สระเนาะอยู่สระน้ำครับโอ้ย ฮะ อยู่หนองเหรอพี่น้อง <laughs> ว่าเราเนี่ยแหละเนาะ นี่อยู่หนองครับ ตอนนี้เขามาเขาในโขกในป่าในดงเหรอพี่น้องครับผม มาหาอยู่หากินเชียวเชียงเคยครับ แล้วก็นี่ครับ การเขาป่านี่พี่น้อง โอ้ยใหญ่พี่น้องเดี๋ยวเบิ้ง นี่ ยอดสวยๆเลยนะครับนี่นี่ นี่ครับ ลักษณะนะครับ มันเป็นอ่า เป็นเครือครับหรือเป็นเถาวัลย์เนาะ อันนี้เขาเรียกว่าผักสาบครับผมนี่ โอ้ยอดสวยๆงามๆนะครับ ดอกกระปุนกับแก้วกินแซ่บแล้วพี่น้องครับผมนี่ โอ้เดี๋ยวพี่น้อง โอ้เพิ่งปนยอดหลายครับนี่ ผักสาบนะครับนี่ อันนี้เขาเรียกว่าผักสาบเป็นใบเป็นใบสามแฉกครับเดี๋ยวก็จะมีใบ อีกแบบหนึ่งครับนี่กินได้กันครับผักแซ่บๆผักอาหาร จากธรรมชาติเท่านี้พี่น้องครับโอ้ยงามครับงามแฮงครับผมนี่ อืมปลูกใหม่ๆเลยครับ ครับพี่น้อง มันมาอีกเลยครับนี่มาเจออีกแล้วครับนี่ยืดเถอะพี่น้อง กำลังงามเลยครับนี่ นี่โอ้สวยๆเลยครับ โอ้สวยๆครับนี่ แล้วก็พี่ด้วยครับ พี่ดอกนึงครับนี่ สวยๆเลยนะครับเจ้าแม่ เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวผมเก็บไว้ครับ เอาโอ้ย เด็ดขาให้ลุงพร้อมครับ นี่ เห็ดแดงเห็ดน้ำหมากครับผมนี่บ้านผมจะเอิ้นเอิ้น เห็ดเห็ดน้ำหมากนะครับเห็ดน้ำหมากนะครับ นี่หลายพื้นที่ก็เอิ้นเห็ดแดงเห็ดน้ำหมากแต่ละพื้นที่เพิ่นเอิ้นไปครับผม มันมันครับ โอ้ยสวยๆเลยครับนี่ ถูกงามๆเลยครับพี่น้อง อืม อย่าไปครับครับนี่ครับโอ้สองแต้มครับเอางามๆพี่น้องนี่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  เจอแล้วครับเจอแล้วพี่น้อง โอ้ ขอโทษครับไปโอ้เน่าแล้วครับ เอาเน่าแล้วครับเป็นเป็นเป็นเสียนี่ครับนี่ โอ้ยพี่น้องพี่น้อง โอ้เจออีกแล้วครับ โอ้ย นี่พี่น้องครับโอ้สวยๆเลยครับ มีอีกไหม นะครับ โอ้ยดอกงามๆนี่ครับนี่ เห็ดแดงเห็ดน้ำหมากครับ ของบอกพวกการแข่งก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับผม โอ้คนก็สิได้หลายแล้วพี่น้องครับ ถ้าตามสังเกตห้อยเป็นที่เพิ่น เก็บไปเนี่ยพี่น้อง นะครับ แบบเรียวๆแบบไม่ต้องอะไรมากมายครับ นี่ป้าพี่ป้าน้อง หลายคนก็สิว่าผมมีโอ้ยเอาเห็ด อ่า ไปเสียบไว้ก็ทำท่าเก็บไปอ่าว่าไปนะครับเนาะ <laughs> คลิปนี้ก็เอามาแบบง่ายๆเลยพี่น้อง หาง่ายๆหาแบบง่ายๆไปเลยเนี่ยแหละ นะครับ คลิปนี้เอาแบบง่ายๆไปเลยนี่พี่น้อง เจออีกแล้วครับนี่ สวยๆครับผม นี่นี่พี่น้อง จ้าอี โอ้ดอกนี้บานแล้วครับ ผมเด็ดขาลงก่อนครับ นี่พี่น้อง ผู้เด็ด นี่ครับผม มันมานครับ นะครับพอได้อยู่ได้กินแบบพี่น้องเนาะ หาไปกับอาหารธรรมชาติครับ ที่บ้านๆนะครับ ส่วนเห็ดอ่าไข่เห็ดตะไคร้มันก็เกิดอีกอยู่ ส่วนหนึ่งแหละพี่น้องเพราะว่าแถวๆนี้พวกเคยเกิดนะครับแต่ว่า บ่รู้เป็นจะเหลืองเหลือบ่ ช่วงนี้ผมเริ่มเกิดครับนี่ครับ เห็ดนาขาวหรือว่าเห็ดดินครับบ้านผมเจอเห็ดดินเนาะ โอ้แดดจ้องครับพี่น้องขอโทษขออภัยอะไรครับ นี่ เห็ดหน้าขาวนะครับ ไปหาไปยาวๆพี่น้องครับ โอ้ยอยากได้ อ่าพอเห็ดไข่ดอกง่ายๆเนาะพี่น้องให้ตายให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เออดอกง่ายๆดอกงามๆนะพี่น้องเนาะ นะครับผมก็ถือว่าหมานครับ ตอนนี้ก็ได้พอประมาณครับเพิ่งก็ อาจจะเริ่มเกิดครับยังบ่หลายนะครับผม พี่น้องพี่น้องครับ เปิดแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้ว โอ้นี่แม่พี่น้องพี่น้องเห็นบ่ครับมัน นี่ โอ้โห สวยๆเลยครับนี่เดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึง เห็ดปวกครับโอ้ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้องครับ มันๆพี่น้องพี่น้องปัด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 พี่น้องมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว มองนี่ครับปุ๊บ นี่พี่น้อง โอ้ยสวยๆครับ อยู่โคนต้นดูขาเลย นี่โอ้โห หัวปันครับนี่เห็ดตะไคร้ครับเห็ดไข่ครับผม มันมันครับมันมัน โอ้ยพี่น้องพี่น้องครับ มาเพิ่งอันนี้ครับพี่น้อง โอ้ งามเลยครับนี่ สวย โอ้สวยเลยครับ เห็ดไข่ โอ้ โห พี่น้อง โอ้เห็ดไข่ครับ โอ้เห็ดไข่หนาเลี้ยงงามๆเลยครับพี่น้อง มันๆครับมันๆครับ ก็เป็นบรรยากาศครับการหาอยู่หากินเนาะ อาหารจากธรรมชาติครับ ก็ถือว่าอ่า ก็ถือว่าพอได้กินครับนี่ เมื่อวานไปได้ครับผลงานมื้อนี้นี่ครับ เห็ดไข่เห็ดปัวเห็ดน้ำหมากครับพี่น้องครับเห็ดนาแลไปแล้วพี่น้องครับ ปนเปิดกันไปพอได้อยู่ได้กินครับผม ครับได้ผักธรรมชาติอีกอยู่ครับครับอยู่รถเนาะ ผักสาบครับอืม ไปกินกับปนกับแจ่วฮ้อนครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณที่เข้ามากดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ ให้นะครับผมช่องเล็กๆน้อยๆครับแต่ก็ว่า ตั้งใจทำนะครับ ให้เป็นช่องบ้านๆช่องวิถีอีสานช่องหาอยู่หากินนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณครับผม